สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น PB กับเพื่อนผมนะครับวันนี้อยู่กับใครครับ
ผมครับ
อยู่กับไอ้เฮียโอ๊ตนะครับไอ้เฮียโอ๊ตเด็กวัดนะครับไอ้เฮีย
เฮ้ย
มึงกดเลยน้องมึงห้าวไหม
เย็นนี่
นี่ก็เล่น PB นะครับ
เป็นไรอะ
1-1 กันนะครับอันนี้ก็รหัสหลักเอ้ยรหัสรองผมเองนะครับรหัสหลักแม่งเล่นด้วยกันไม่ได้ครับไอ้นี่แม่งแรงกาเกิน
เป็นไรอะ ผัดไก่นะครับเพิ่งเล่น2 วันใจเย็น
มาครับผมเอาสับใบมานะครับ
โอ้คืนแรกเลยเหรอ
มาน้องมา อยู่ไหนอยู่ไหนโอ๊ตน้อง เย
อยู่ข้างบ็น
ด เย็ด
ยิงไม่โดนเลย
เฮ้ยกูยิงไม่โดนน้องโอ้
นี่มันได้
มึงยิงกูโดนไปเนี่ย
ปืนแม่ง ไม่โดน
เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนปืนนะครับ
ยิงไม่โดน
โอ้ยกากเรื่องนะครับ
อืมกระสุนหมดอืมดีอ๋อสไนเหรอ
มันก็โดนสไตล์เหล็กนะครับ
สไนเหล็กก็ได้สไนแล้ว เอ้ยผมมีสไนไม้นะ โอ้ยระเบิดอีกแล้ว
โดนระเบิดตาย
ตายระเบิด มึงอยู่ไหนวะ ระเบิดอย่างเยอะ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยยิงแตกเข้าไป กูเหล่าเลย โอ้ย
เหลาเหรอเหลาเหรอเหลาเหรอ
เจ็บ
เหลาเหรอเหลาเหรอน้องเหลาเหรอ
โอ้ย ทำไมมีดแรกมันดีจังวะ
น้องคือแบบน้องน้องไม่ไหวเลยอ่ะน้องไม่ไหวเลยอ่ะ
มีดแจกแม่ง เหี้ยอะไรเลย
โอ้ย เฮ้ย
กูเหล่าเลย
มันจะเหลาผม
เหล่าเลย เหล่าเลย อุ้ยโดนจ้วงอีกแล้ว
โดนเอาก็คือแบบ กลิ่นยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอ่ะแบบโอ้โหเองยังแบบยังเป็นเด็กน้อยกะโหลกกะลาอยู่เลย
เก่งจังวะ ช่วง
โอ้โห
โอ้ยเจอหลังอีก
ย
โดน
โดนนะครับโดนนะครับ
หลังอีกแล้วอ่ะ เล่นขวานี่ว่ะ จริงด้วย ชอบเล่นขวาจริงว่ะ
โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยแรง
ปุ๊บ
โอ้ยแรงโอ้ยแรง
ปุ๊บปุ๊บเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ
โอ้โหนี่อ่ะ
6-0นะครับโอ้โหรู้มือนะครับโอ้เด็กวัด โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย เอ็งเล่นเป็นไหมเนี่ยโอ๊ตเด็กวัด
บอกไปปืนก็ได้ไอ้เหี้ย
โอ้เดี๋ยวเพื่อนผมก็จะอีกคนหนึ่งก็จะได้คอมนะครับพาไปเรียน
ตรงนี้
FiveM เดี๋ยวพาไปเรียน FiveM มาเล่น PB นะครับ
ไป รู้สึกไม่ค่อยอยากเล่น FiveM เลยว่ะ กูไม่ชอบว่ะ
PB มันก็โดนกูได้หมดอะ
เหี้ย
อยู่ไหนน้องเอ็งวิ่งไปไหนแล้วน่ะน้อง
กลับบ้าน กูวิ่งกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลับบ้านเหรอเฮ้ยกูยิงไม่โดนโอ้ยโอ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจุ๊บอะจุ๊บอะจุ๊บ
ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ยิงไม่โดนเลยอ่ะ โอ้แล้วจะยิงโดนกระสุนหมด <laughs> ทำไมได้อย่างนี้ด้วยวะ
โดนนะครับงี้ก็โดนนะครับ
สเต็ปเดิมน่าจะเหลา
โดนนะครับโดนนะครับอย่างนี้ก็โดนนะครับผมบอกแค่นั้นแหละ โดนนะ
เป็นปืนเลยจังวะ
สับไป
เลื่อนออก เลื่อนออก
น้องลงไปไหนน่ะ ปาระเบิดใส่เองอีกไอ้เหี้ยเนี่ย
เลื่อนดิ เฮ้ย
โอ้โหน้องเกินไปน้อง เองคือแบบชิลแล้วอะน้อง90แล้วเนี่ยโอ๊ต เอ้ย
มันยิงตรงปะวะไอเนี้ย
โอ้ยแม่งสับฉายไปเอ้ย เอ้ย
โอ้กระสุนหมดอ่ะ
เอ้ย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 
กระสุนหมดอ่ะเฮีย
มาเก็บปืนต่อเลยโอ้โหใส่ตุ้งติ้งมาด้วยเหรอ
มีตรงติ้งด้วยเหรอคืออะไรวะ
ขึ้นไปข้างบนหรอขึ้นไปข้างบนหรอ
อยู่ไหนแล้ววะ โอ้โห
กูนี่เปลี่ยนที่ยิงตลอดอะน้อง
อะ
โอ้ยโอ๊ตโดน11-0เลยเหรอ
เฮีย มึงเล่นทนายกูไม่ถนัดจัดเลยมึงรู้ปะ
แม่งมันก็เอาปืนกลมายิงกูนะ โอ้ย
ได้เหรอ
เย็ดแม่เควันว่ะ
ได้เหรอ
แต่มึงเจอพี90กูมา
ไอ้45,000นะ
เฮ้ยของฟรีเฮียได้มาตั้งนานแล้วสัตว์รหัสนานนั่นน่ะ
30,000
เฮ้ยน้องเกินไปว่ะ
หรอ
เฮ้ยเอ็งเกินไปจริงน้อง
ฟุกครับ ฟุกแบบไม่มีเหี้ยอะไรเลยฟุกจริง แล้วฟุกจริงๆอ่ะ
เอเอเอ
โอ้ย ดักเลย
กูเห็นไอ้เหี้ยกูเห็น
แต่เสียอย่างเดียว เควันอะ เคอะไรวะเควันอะ
K1 ที่อะไร
เควัน
K1 ที่อะไร K1 ที่อะไร โดนนะโดนนะน้อง
เควันจะยิงไกลไม่ได้
ก็คือ กูแบบ
แม่ง
น้องน้องพี่รอเสร็จแล้วน้อง
คุมนิ่งจัดอะ มากูให้ลุมเลยมาอีกตัวนึงเนี่ยไอ้อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวนึงนะครับที่โดนผมตบนะครับ
ได้เลยสัตว์ อืม หนึ่งหัวข้อมึงก่อน
โหยศไม่มีนะครับคุมปืนยากมากครับ
โอ้โห
กระจอกกระจอกกระจอกฟังกูกระจอก
โอ้ยยิงไม่โดนเลยจะเป็ด
ออกมาดิน้องกูยิงกดขนาดนี้
กูเปลี่ยนหูฟังใหม่ด้วยประเด็นอ่ะ เดี๋ยวกูเปลี่ยนคอมใหม่ด้วย
โดนนะครับโดนนะครับคือเกาแล้วน้องผมฆ่าตัวตายครับกระสุนหมด ไอโอโดน 15-2นะครับทุกคน
โล่มันเอาไปทำ
เดี๋ยวอีกตัวนึงมามันก็จะโดนผมนะครับเดี๋ยวเป็น EP ต่อไปล้าน เอาน้องไหวไหมเนี่ยน้อง
ไปรังแกเพื่อนกูไอ้สัส
ปืนแจกฟรี
น้องไหวไหมเนี่ย
โอ้ยทำไม ง่ายจังอ่ะ
มาแล้วน้องรังแกเพื่อนพี่ไหม
ไม่เองอยากโดนอีกตัวปะล่ะ
ก็มาไอ้เหี้ย
ทำไมคนใจร้ายจังเลยอ่ะเราก็เล่นมือใหม่เอาผมก็
โอ้ยโอ้ยโอ้โห มาปืนอะไรมาเล่นกูน่ะ ปืนขี้โกงนะครับทุกคน
ไอ้เหี้ยมือแจกฟรี4 วัน 5 วัน
อย่างนี้มันต้องเจอของโกง
ของโกง โอ้ยเฮีย กูจะไปยิงยังไงเข้าเนี่ยฮะ อันแรก ยิงตีนเหรอ น้อง มันยิงยังไงอ่ะ
โดนนะครับโดนนะครับเอาปืนกูมาครับ <laughs> ปืนมึงต้องโดนของกูครับ
ตัวนี้ ปืนนี้มันยิงยังไงอ่ะ
ยิงไม่ได้ต้องปาระเบิดใส่อย่างเดียว
ปืนเหรอ
ต้องปาระเบิดใส่ไม่ก็ยิงให้โดนขา
จริงจังเนี่ย รอบย่ออย่างเงี้ยนะ จริงจังวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
ตีอยากกินเบียร์ตีอยากกินเบียร์ตีอยากกินเบียร์
ไม่กินครับไม่กินครับคุณมาพูดอะไรเนี่ยผมอัดคลิปอยู่เนี่ยทุกคนดูนะครับ
เนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
นิสัยไม่ดีเลยนะครับ นิสัยไม่ดีเลยนะครับเนี่ยโห
ขอโทษครับ
ทำไม
ขอโทษครับ ผมชื่อน้องใหม่ครับผมชื่อใหม่ครับ
อะ อันนี้แบงค์นะครับโอ้ headshot นะครับ
เฮ้ย ยิงคนเฉย
headshot นะครับ
อย่าเราโดนแล้วไง กูโดนแล้วไง19-3ไอ้เหี้ยไม่เหมือนตายที่แล้วเลย
ไม่เดี๋ยวเองอันนั้นนะเดี๋ยวเองไปแบบฝึกมาใหม่แล้วก็มาแก้พี่นะเดี๋ยวพี่ให้ลุมเลย
เอ้ยเอ้ยมึงข่มเพื่อนข่มเพื่อนผมเหรอข่มเพื่อนผมเหรอโดนโดน
3คนเลย
โอ้ไม่ได้เลยอ่ะ
headshot อีกนะครับ 20-0นะครับ
โอ้ยเอลเลี้ยงมาเนาะ
เอ้ย23
ไม่โดนนะครับ มันยิงยังไงเนี่ย
นี่โอ๊ตเดี๋ยวกูจะสอนยิงมานี่ก่อนเดี๋ยวเพิ่งยิงกู
มันยิงยังไงวะ
วิ่งยิงเลย
อันนี้ก่อน
44
อันนี้ก่อน
4
นี่มานี่มานี่ มานี่ อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย นี่เดี๋ยวกูสอนยิงอย่าเพิ่งแทงดินี่ถ้ายิงอ่ะต้องยิงไงเว้ยยิงแบบกดคลิก3 ทีอ่ะ แบบ3 ทีแล้วก็ปล่อยอ่ะ กระสุนมันจะตรงกว่าถ้ามึงกดค้างกระสุนมันจะเหิน คลิก3 ทีแบบตื้อๆให้มันรัวๆติดต่อกันอ่ะ
อ๋อ
ยิงที่อะไร เอามาเอามา
เดิมอ่ะกูว่ามันเดิมอ่ะ
ไม่เหมือนเดิมกระสุนมันจะตรงกว่า
เฮ้ยมีเก็บด้วยเหรอมีเก็บปืนด้วยเหรอ
มี
เอามาทำไมเนี่ยเก็บปืนอ่ะ
ควายเหลี่ยมเนี่ยสวยเหลี่ยมเก็บปืน
เอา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 โอ้โหโอ๊ตยิงไม่โดนเลยนะครับโอ๊ตยิงไม่โดนเลยนะครับ
ตายอ่ะ
โอ๊ตยิงไม่โดนเลยนะครับ
ปรับเป็นหนึ่งจริงๆละกูปรับเป็นหนึ่งจริงๆละ
เอาจริงแล้วเหรอ
ไม่รู้ กูไม่รู้ว่าหนึ่งมันหนืดแค่ไหนอ่ะโอ้โหโคตรหนืดเดี๋ยวมึงรอก่อนแป๊บนึง หนึ่งกูเล่นไม่ได้วะ สามสี่แล้วกันสี่แล้ว
Headshot นะครับ ยืนนิ่งๆอย่างนี้ก็โดนพี่ดิครับน้อง
โอ้โห ภูมิใจอะไรอ่ะแล้วคุณภูมิใจอะไรอะครับ แล้วคุณภูมิใจอะไร
ยิงกูไม่โดน
ยิงไม่โดน
โอเคครับเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับไอ้แบงค์จะโดนนะครับ
35 ไม่ได้เลยอ่ะ
มา
อาจจะขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
กลัวอะไรอ่ะ พี่กำลังโหลดอยู่น้อง